สวัสดีครับ วันนี้มี ไอ ดี แฟชั่นหมวกหนามนะครับ และกระเป๋าผีเสื้อนะฮะ รับซื้อฝากขาย ไอ ดี ติดต่อเพจ PLaYBoY Shop นะฮะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ฉายาตามนี้เลยนะฮะ เข้าชุดตามนี้เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะของนะ ตัวละครมี คาโล ซาร่า ซาร่า วิเตอร์ นะฮะ รูปลักษณ์ผู้หญิงยังไม่มีผมแกะนะฮะ หน้าตายังไม่ได้เปิดนะครับ ส่วนผู้ชายมีแต่เขานะฮะ มาดูแฟชั่นกันเลยฮะ หมวกหนาม หมวกแดงหนึ่งใบนะครับ ที่เหลือตามคลิปเลยครับ ส่วนหัวนะฮะ แว่นตาครับ หน้ากากนะฮะ เสื้อครับ กระเป๋านะฮะ กระเป๋าแดงหนึ่งใบนะฮะ กระเป๋าผีเสื้อนะครับ กางเกงฮะ รองเท้า มาดูสกินปืนกันบ้างนะครับ ตามคลิปเลยนะฮะ สกินปืนหลักครบนะฮะ สกินรถตามนี้เลยนะครับ ถ้าเต้นตามนี้เลยนะฮะ ดูตามคลิปได้เลยครับ มีระเบิดแจ้งเตือนสองลูกนะฮะ ไอดีนี้ผูกเฟซนะฮะ ยกเฟซครับ Twitter รอยกเลิก สี่ วันนะฮะ